คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะมาดูหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆเลขเด่นสามนอยนะคะงวดประจำวันที่เจ็ดเดือนมิถุนายนนะคะเพื่อนๆก่อนอื่นนะคะที่จะไปรับชมแนวทางเรามาดูผลของวันที่หกกันก่อนเนาะเพื่อนๆคะพิเศษแปดหกหนึ่งนะคะแล้วก็สี่สองนะคะ เราเข้า สองสี่ตัวกลับนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่รูดเลขสองก็เข้านะคะเสียดายนะคะรองเลขหกนะคะแต่ต้องไม่ได้เจาะหกหนึ่งเนาะ มาดูรอบปกตินะคะ หกหกสามแล้วก็สี่แปดนะคะ ไม่เข้าเนาะรองเลขแปดนะคะแต่ต้องไม่ได้เจาะ แปดสี่เนาะเสียดายค่ะหลุดนะคะอันนี้มาดูรอบ วี ไอ พี นะคะ ห้าหนึ่งสี่แล้วก็เก้าหนึ่งเพื่อนๆคะดูนะคะหนึ่งสี่ต้องมาให้ที่รอบปกตินะคะมาออก วี ไอ พี เลยค่ะเสียดายนะคะไม่เข้าหลุดนะคะเราเข้ารอบเดียวก็คือรอบพิเศษนะคะเพื่อนๆ เรามาดูแนวทางของวันที่เจ็ดกันนะคะเลขเด่นสามนอยนะคะพิเศษนะคะเพื่อนๆเด่นแปดและรองสองนะคะ เด่นแปดรองสองนะคะ เลขแปดก็จะมีแปดศูนย์ศูนย์แปด แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะเลขสองมีสองศูนย์สองหนึ่ง สองเจ็ดนะคะ เด่นแปดรูดแปดนะคะ ส่วนรอบปกติค่ะเพื่อนๆเด่นเลขหนึ่งนะคะ รองเลขเจ็ดเนาะ เลขหนึ่งมีหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะเลขเจ็ดมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามเจ็ดเก้านะคะ รอบปกติเด่นเลขหนึ่งรูดเลขหนึ่งนะคะทุกคนมาดู วี ไอ พี กันต่อนะคะ วี ไอ พี เด่นเลขหกนะคะ เด่นหกรองสามนะคะ เลขหกมีหกหนึ่งหนึ่งหกค่ะ หกสี่สี่หก หกเก้าเก้าหกไม่มานานแล้วนะคะเลขนี้เนาะ หกเก้านะคะส่วนเลขสามมีสามหนึ่ง สามสองตัวสุดท้ายก็คือสามเก้านะคะเพื่อนๆคะรอบ วี ไอ พี เด่นเลขหกรูดหกนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยนะคะ ต้อมขอให้ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆเพื่อนๆคะคลิปนี้นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมต้อมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย